สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตุ่นจะมาทำคลิปสอน วิธีการรีดเสื้อถักโครเชต์นะคะ แบบง่ายๆ ตัวนี้แม่ตุ่นใช้เป็นไหมซัมเมอร์สหสินเส้นอ้วนเบอร์ 20 นะคะ อันนี้คือด้านล่างของตัวเสื้อนะคะ ลายของตัวเสื้อ จะถักจากล่างขึ้นบนนะคะ เราก็จะรีดตามลายนะคะ รีดตามลายของงานที่เราถักนะคะ ตัวนี้แม่ตุ่นซักเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสนะคะแม่ตุ่นจะสอนวิธีซักนะคะ วันนี้เอาวิธีรีดไปก่อน จะใช้เตารีดแบบไอน้ำนะคะ แบบนี้รีดง่ายค่ะ เปิดไฟให้สุดเลยนะคะ เปิดให้สุดเลย รอความร้อนสักครู่นะคะ เมื่อความร้อนเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะรีดลงมา รีดลงตามลายนะคะ ไม่ต้องกดแรงเบาๆนะคะ รีดลงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายไหม ง่ายมากเลย ลองไปทำตามดูนะคะ รีดทั้งสองข้างนะคะ เมื่อเรารีดงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดพัดลมผึ่งนิดนึงนะคะ ผึ่งไล่อากาศไล่ความชื้นออกไปจากตัวเสื้อที่เรารีดเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่เราจะเก็บ ลองไปทำตามดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ